Bring that ass back like a boom, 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 boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม OnePunchman The Strongest นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเรามาอยู่ใน ID เซิฟ 12 นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาซื้อนะครับผมจะเรียกว่าซื้อหรือจะเรียกว่าสุ่มดีครับเอาเป็นเรียกว่าสุ่มก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันมีอุปกรณ์บางอย่างที่ถือว่าสุ่มอยู่นะครับผมเพราะว่าเป็นพวก อุปกรณ์สีส้มอะไรพวกนี้กล่องส้มอ่ะมันก็ยังได้สุ่มอยู่นะครับผม ส่วนอาวุธเฉพาะเนี่ยเรา ครบจำนวนมันก็ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ระหว่างทางเนี่ยมันมีของให้สุ่มอยู่นะครับก็ขอเรียกว่าสุ่มก็แล้วกันนะครับผม ก็นี่ครับผมที่อันนี้คือที่ผมอยากได้ที่สุดเลยก็คือหีบชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มนะก็ยังคงตามหากันต่อไปนะที่เป็น ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีส้มที่มันเป็นรองเท้านะครับผม ผมอยากได้ชิ้นรองเท้าที่มันเป็นออฟแบบโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับผมชิ้นรองเท้านะหรือจะเป็นที่แบบว่า HP ก็ได้นะ HP เปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ครับผม มันก็มีไม่มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับผมก็เป็นอุปกรณ์แต่อันนี้น่าสนใจนะรองเท้าดินระเบิดเนี่ยผมอยากได้อยู่นะ ผมจะไปปั้นแม็กสายฟ้านะครับผมอ้าวมีเศษซูเปอร์จีนอสด้วยนะครับผม15 เศษนะ LUNGYUT ขาดอีก10 เศษ8เศษ9เศษนี่แหละมั้งผมไม่แน่ใจนะก็จะขึ้น5ดาวจีนอสได้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้น่าจะได้ดูการขึ้น5ดาวของซูเปอร์จีนอสด้วยนะครับผม ก็รางวัลประมาณนี้เลยนะตอนนี้เก็บตั๋วมาตั๋วอัญเชิญเฉพาะนะก็มีอยู่78ใบไปฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้อุปกรณ์สีส้มหรือเปล่าไม่มาเลยนะฮะ เศษโกเคสึแล้วก็เศษชุดนักรบไปครับไปต่อปั๊บมา2ครับมา2โอ้โหไปต่อครับ ปั๊บ ไม่มีเลยมีแต่เศษโกเคสึโอเคมาอีกหนึ่งนะฮะ ตอนนี้หมดไปเท่าไหร่แล้วอะโอเคมีลด 30% นะก็เหลือ7ใบนะครับผมสำหรับรอบนี้นะฮะแต่ก็ไม่ได้อุปกรณ์สีส้มมาปั๊บได้มาอีก4กล่องก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะรอบนี้เสีย10เลยเสีย10ตั๋วฟรีๆเลยโอเคมาอีก2นะครับผมไปกันต่อ ปั๊บ รอบนี้มาเยอะครับผม4กล่องเลยทีเดียวนะฮะ อึ๊บหมดแล้วเปล่าหมดแล้วเปล่าหมดแล้วเปล่าโอ้ยเหมือนรอบนี้70ใบไม่พอนะเอาพออยู่นะครับผม ก็ได้รับของก่อนก็เป็นหีบเลือก skill นะครับผมแล้วก็เป็นตัวโบนัสปีศาจนะครับผมแล้วก็เป็นคอนะครับผม คอเป็นพวกโซนะกล่องโซก็น่าจะมีพวกโซกบฏอะไรมาด้วยนะครับผมของเกียโลกิโลนะก็รับไปนะครับผมชุดนักรบโกเคทซึนะเดี๋ยวผมขอไป reset ตรงนี้นิดนึงนะครับผม reset ไปเลยมา อยากได้ก็อันนี้เลยชุดพิเศษนะครับผมอ่ะสำหรับน้องๆที่ถามว่า LUNGYUT ทำโกเคทซึสายแท้งแล้วเนี่ยจะเปิดเอาอาวุธเฉพาะทำไมเหรอครับผมจะเปิดเอาไอเทมเฉพาะทำไมอ่ะในเมื่อเราเนี่ยมาเล่นสายแท้งนะเราก็ต้องใส่เลือดใช่ไหมครับผมเดี๋ยวมีคำตอบนะในตอนเราตีบวกขึ้น3ดาวนะ LUNGYUT จะมีคำตอบให้น้องๆท่านผู้ชมทุกคนได้รู้นะครับผมว่าทำไม LUNGYUT ถึงมาเปิดหาไอเทมเฉพาะของเจ้าโกเคทซึนะฮะโอเคเดี๋ยวผมก็ขอไปเปิดตรงนี้ก่อน8ใบนะครับผมปั๊บเข้าให้ก็ได้อุปกรณ์สีส้มมานะเดี๋ยวผมขอแลกเพิ่มอีกนิดนึงนะจาก8ใบใช่ไหม8ใบโอ้โหไม่น่าจะพอนะผมจะเอาแค่เศษจีนอสนะ20ไป20ไปพอไหม20 20 20ไปครับผมมา ปั๊บ ฮึบ ไม่มีเศษอุปกรณ์สีส้มเลยนะโอ้โห มาครับถึงไหนแล้วครับมาดูปั๊บโอเคถึงแค่นี้ผมพอก่อนก็แล้วกันนะครับผมไม่จำเป็นจะต้องทำถึง4ดาวนะเพราะว่าเราเนี่ยเล่นสายแท้งนะครับผมเปิดแค่3ดาวก็พอแล้วนะครับผมเหลือแบงค์ไว้ใช้อีกนิดหน่อยนะครับผมโอเคก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับการสุ่มหาอุปกรณ์นะแล้วเราก็ได้สีส้มมาด้วยแต่รอบนี้แค่5ใบเองอะ5ใบก็ไม่ได้อะไรนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูกระเป๋ากันก่อนนะฮะกระเป๋าของเราเราก็ไปเปิดอันนี้ก่อนเลยอุปกรณ์สีส้มจะได้มาลุ้นอีกสักกี่ชิ้น24ชิ้นนะฮะโอเคก็เป็น42เดี๋ยวผมขอมาเปิดหน่อยก็แล้วกันนะขอเป็นชิ้นรองเท้าโจมตีกับโจมตีเปอร์เซ็นต์เลยนะครับท่าน GM ครับผมมา ผสานไปเฮ้ย เฮ้ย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 ชิ้นรองเท้าจริงๆด้วยครับแต่ว่ามันเป็นโจมตี HP นะแต่ก็ใกล้เคียงนะโจมตี HP นะครับผมไปต่อฮะชิ้นรองเท้าเบิ้ลมาหน่อยชิ้นรองเท้าเบิ้ลอุ้ยป่าเถื่อนครับทุกคน โบลอสของผมจะต้องเกิดแล้วจังหวะนี้โจมตีหรือโจมตีความเร็วก็ได้นะหรือเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์กับโจมตีก็ได้นะครับครับ โอ้โห HP ป้องกันนี่เยอะมากๆเลยนะชิ้นนี้นะป่าเถื่อนนะโอ้โห LUNGYUT ไม่มี Silver Fang นะถ้างั้นก็เอาไว้ใส่ได้นะครับผม เปิดไปเซตนักดาบยังไงโอเคไปต่อฮะ ปั๊บนักเปิดไปนักบวชโอ้โห ไปขอปลาเถื่อนปลาเถื่อนปลาเถื่อนเน้นๆโอ้โหต่อสู้ครับผม HP ป้องกันนะครับผมไปเดี๋ยวเราก่อนอื่นนะ LUNGYUT ขอไปขึ้นจีนอสของ LUNGYUT ก่อนนะจริงจีนอสนี่การ์ด buff ก็ต้องปรับอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมไปเอ้าไม่ใช่นะครับผมต้องไปที่พัฒนานะฮะแล้วก็ไปที่ปลดขีดนะครับผมก็ โอ้โหยังขาดอีก6ตราเทคนิคนะไปครับ ปะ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 ไปปะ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 เรียบร้อยเราก็ขึ้น5ดาวจีนอสได้แล้วนะครับผม ดูนะพลังจะขึ้นมาเท่าไหร่นะจีนอสโอ้โหขึ้นมาอีกนิดเดียวเองนะครับผม ไปฮึบ ขึ้นมาอีก 14,000นะสำหรับพลังนะครับผม โอเคอยู่โอเคอยู่ขึ้น5ดาวนะครับผมปลดเป้าหมาย flicker ด้วยนะครับผมเอาขึ้นมาอีก 5,000 นะครับผมตอนนี้ โอ้โหแจ๋วแจ๋วไปเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูทักษะนิดนึงโอเคไม่มีอะไรทีนี้เราไปที่โกเคสึของเรากันนะฮะ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
โกเคสึตอนนี้พลังอยู่4.2 ล้านนะครับผมเดี๋ยว LUNGYUT จะมาบอกว่า ทำไม LUNGYUT ถึงมา เปิดหา item เฉพาะของโกเคสึทั้งที่ LUNGYUT ทำเป็นโกเคสึสายแทงนะฮะ LUNGYUT จะบอกว่าแบบนี้เลยนะคือโกเคสึเนี่ยเป็นตัวแท้งที่แบบว่ามี damage นะครับผมสำหรับโกเคสึนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ulti ของมันเนี่ยมันจะฟื้นฟูพลังชีวิต 20% นะครับผมก่อนที่จะเป็น3ดาวนะแล้วก็เกิด damage 180% นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่
人間のままでは越えられねえ限界という壁を打ち砕くことができる。
เราเนี่ย เพิ่มมันไปแล้วเป็น3 ดาวเนี่ย มันจะขึ้นมีอะไรขึ้นมาอีกนะครับผมปลดไปแล้วครับผมปลดขีดไปแล้วฮะอัพเรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้นะครับผมเรามาดูกันเลยนะฮะว่า skill ulti ของมันเนี่ยจะเพิ่มมาเท่าไหร่นี่ฮะจาก 20% เป็น 30% นะครับผมแล้วก็ damage จาก 180% นะฮะมันจะเป็น 210% นะครับผม นี่คือคำตอบว่าทำไม LUNGYUT ถึงมาเปิดหา item เฉพาะของโกเคสึเพราะว่า LUNGYUT จะเอาค่าฮิวเลือดของมันเนี่ยเพิ่มจาก 20% เป็น 30% นะแล้ว damage มันก็จะแรงขึ้นอีกประมาณ
今日の目的は皆殺しじゃねえんだよ。
โอ้โหเยอะเลยนะจาก180นะครับผมเพิ่มมาอีก 30% กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับพลังโจมตีของมันนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูกันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับนี่ฮะอัตรา critical แค่ 36% นะแต่เลือดเนี่ยอยู่ที่5ล้านนะเลือดอยู่ที่5ล้านนะครับผมพลังโจมตีก็เบาๆเบาๆนะครับผม2.7 ล้านนะฮะไม่เยอะอะไรมากมายเพราะว่าเราเนี่ยเอามายืนแทงนะครับผม เอาละครับผมทีนี้เราจะมาลอง ใช้โกเคทซึใน PVP ดูนะครับผมแต่ทีนี้นะฮะโกเคทซึของ LUNGYUT เนี่ยมันไม่ได้ออก skill นะเพราะมันเป็นความเร็ว5นะก็เลยจะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผมมันจะฮิวเลือดแรงขนาดไหนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว LUNGYUT จะเปลี่ยนนะฮะ LUNGYUT จะเปลี่ยนของให้โกเคทซึนะครับผมแล้วก็ จะทำการถอดโบลอสออกแล้วใส่ราชาน่านฟ้าลงไปนะครับผมในทีมนะฮะแล้วก็ไปปรับของโกเคทซึนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมขอไปปรับของโกเคทซึนิดนึงนะฮะ
皆殺しじゃねえんだよ。
ก็จากเดิมเลือดมันอยู่5ล้านนะทีนี้ผมก็ต้องจำเป็นที่จะต้องถอด ชิ้นนี้ออกไปนะผมแล้วก็ใส่เป็นความเร็วเข้ามานะครับผมเป็น HP ความเร็วเข้ามานะฮะ ก็จะเหลือ4ล้าน5นะครับผมเลือดและความเร็วมันจะอยู่ที่525นะครับผมก็เร็วเป็นอันดับที่2นะครับผมเป็นอันดับที่2เลยนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า โกเคทซึของเราเนี่ยมันจะฮิวเลือดแรงหรือเปล่านะครับผม ก็อันนี้คือผมเอามาให้ดูเฉยๆนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับผม ก็ปกติจะไม่ได้ให้ความเร็วของโกเคทซึสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับทีมPVP ของ LUNGYUT นะครับผมไปฮะเดี๋ยวเราลองไปตี R1 กันสักหนึ่งรอบนะฮะ เรามาดูกันว่าโกเคทซึเนี่ยจะสามารถ พาทีมชนะทีม R1 ได้หรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าทีม R1 เนี่ยจีนอตแรงมากๆเลยนะครับผม R1 Channel นะครับผม มาดูของเรากันบ้างครับเอ้โห20 ล้านโอ้โหตายหมดเลยครับผม เอา แบบนี้ผมต้องถอดจีนอตออกนะฮะ แรงเหมือนกันนะแรงจัดๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูโกเคทซึนะมันไม่ได้เห็นอะไรเพราะว่าเลือดมันเต็มอยู่แล้วนะครับผมแต่ damage ครับผมสาย tank damage 2.9 ล้านครับ คือไม่มีของโจมตีอะไรนะมีแค่อัตรา crit นะครับผมก็แบบว่าแรงอยู่นะครับผมมันเป็นสายแทงที่มี damage รุนแรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะในเกม OnePunchman ตอนนี้นะครับผม ถ้าเกิดใส่อุปกรณ์3ดาวเข้าไปนี่ก็น่านะครับผมก็น่าโดนอยู่นะครับผม ดูครับตอนนี้ก็คือเป็นด้วงของไรเซอร์นะครับผมหรือ R1 นะไรเซอร์ Channel นะครับผมก็แข็งๆเลยครับผม6ดาวครับผม ด้วง LUNGYUT เอ้ยไม่ใช่ด้วง LUNGYUT สิก็เป็นจีนอส LUNGYUT นะครับผม707,000,000ก็ว่าไปโอ้โหแตกไป11ล้านครับผม กาโลแตกเลยนะครับผมค่อนข้างแรงมาดูหมัดโกเกสึนะจังหวะนี้ครับผม1.2 ล้านนะเลือดเต็มเปี้ยเหมือนเดิมเลยครับผมเลือดเนี่ยแทบไม่กระดิกเลยนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะครับผม สายแทงก็คู่ควรนะสายแทงก็ควรที่จะเอามาขึ้น3ดาวไว้ก็ยังดีนะครับผมว่านะครับผมถ้าเกิดมีงบนะแต่ไม่มีงบก็ข้ามได้นะนี่แน่2.7 ล้านครับผม เบาๆไปครับ มาครับจังหวะนี้อุ้ยแรงจัดๆดูครับจะเป็นการยืนของโกเคทซึแล้วนะครับผม ไป damage เท่าไหร่2ตัวยัง1ล้านอยู่นะครับผมปิวไปเลยนะครับผมสำหรับจีนอตนะครับผมแตกไปเลยนะฮะนี่แน่เผาไหม้ไปครับผมก็ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับผมกับ เงินที่เสียไปนะครับผมท่านผู้ชมทุกคนครับดูฮะเกมนี้เนี่ยค่อนข้างดูหมัดโกเคทซึของเราครับ นี่แรงติดขี้ไปฮะติดขี้ไปไม่เจ็บเท่าไหร่นะ มา นกฟินิกซ์ ยังไม่แตกครับยังไม่แตกครับผมหมัด ฮุกอาจูราของไรเซอร์ชาแนลมาครับผมจังหวะนี้โอ้โห600,000นะ600,000นะมาดูครับมาดูของเราจะปิดเกมหรือเปล่าไม่ปิด ไม่น่าจะปิดแล้วน่าจะยื้อกันไปยัน10 turn เลยนะครับผมเพราะว่าดวงก็หิวเลือดได้โกเคทซึก็หิวเลือดได้นะฮะมาดูครับผมนี่ฮะหมัดโก เคทซึ นี่เลือดเต็มปิเหมือนเดิมเลยนะครับผมเลือดเต็มเปี้ยเหมือนเดิมเลย มาโอ้โหครับ น่าจะยัน10 turn เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็มันจะอารมณ์คล้ายๆด้วงนะแต่มันเป็น damage หมู่นะครับผมสำหรับ เจ้าตัวโกเคทซึตัวนี้นะครับผม นี่ฮะก็จะยืนกันยาวๆไปเลยนะครับผมคือแบบฮิวเลือดแบบ โกงจัดๆเลยนะครับผมมา ก็เลือดน่าจะเต็มหลอดเหมือนเดิมนะนี่ไงเห็นไหมเต็มหลอดเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโกเคทซึสายเลือดนะครับผม แจ่มๆกันไปเลยนะครับผมสำหรับโกเคทซึนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการเปิดอุปกรณ์3ดาวของโกเคทซึนะครับผมหรือเราเรียกกันว่าไอเทมเฉพาะนะฮะก็เรียบร้อยกันไปนะก็ใช้งบประมาณอยู่ก็ค่อนข้าง สูงเลยทีเดียวนะครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ค่อนข้าง ภูมิใจและดีใจมากๆเลยนะครับผมที่อาวุธชิ้นนี้มันเข้ามานะครับคือแบบรอคอยมานานมากๆเลยนะเพราะว่า LUNGYUT เนี่ยจะ ไม่ใช้ด้วงแล้วนะครับผมคือแบบด้วง LUNGYUT นี่อย่างกากเลยนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย